ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี
ดิฉัน ดร.กษมาป้องกัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ อดีตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วง ดิฉันรู้จักกับพี่สุธรรมโกราชตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง รวมเป็นระยะเวลา สิบหก ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกันที่โรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วง สิบ ปี พี่สุธรรมเป็นพี่ชายที่ดิฉันให้ความเคารพรักมากที่สุดคนหนึ่ง ท่านเป็นบุคคลที่มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการ ไม่มือขวาของตัวดิฉันเอง ที่สร้างสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ท่านเป็นบุคคลที่สร้างผลงานเชิงประจักษ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียน ถ้าไม่มีพี่สุธรรมในวันนั้น ก็ไม่มีดอกเตอร์กัสมาป้องกัน ซึ่งเป็นผอ.เขตในวันนี้ โอกาสที่พี่สุธรรมโกราชเกษียณอายุราชการ ดิฉันขออำนวยอวยพรให้พี่สุธรรม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สิน คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะ
ขณะนี้ ในฐานะที่เคยร่วมปฏิบัติงานร่วมกัน สุธรรมเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต และทุ่มเทเสียสละเพื่อโรงเรียนมาโดยตลอด แม้งานที่ทำอาจไม่อยู่เบื้องหน้า แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินงานทุกด้านของโรงเรียน ขอให้สุธรรมมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป
ขอบคุณน้าธรรมนะครับตลอดเวลาที่มาบรรจุที่นี่มาถึงปีก็ถือว่าท่านเป็นคนดีนะครับความรับผิดชอบสูง ก็เสียดายนะครับเสียดายบุคลากรที่ดีนะครับที่ให้คำปรึกษา ก็ช่วยงานโรงเรียนทุกอย่างครับโดยไม่ต้องบอกเลยนะครับเป็นบุคลากรที่มีความสามารถครับขอให้น้าธรรมมีความสุขนะครับในช่วงชีวิตเกษียณนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
นะคะ ที่อยู่ด้วยกันมามานานเห็นกันมานานร่วม สามสิบ ปีนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ รู้หน้าที่ตัวเอง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรมากมาย คือจะเข้าใจทำได้ทุกอย่างนะคะ ยกให้เป็นฮีโร่นะคะซูเปอร์ฮีโร่ของของโรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วงนะคะ
ทำไมมันเยอะจังเลยคะ มันจะพูดหมดไหมเนี่ยสำหรับพี่ธรรมนะคะ หนูมาอยู่นี่สิบสามปีอ่าปีแรกที่ก้าวเข้ามา พี่ธรรม พี่ธรรมเฮ็ดอันนี้ให้หนูแน่ พี่ธรรมเฮ็ดอันนี้ให้หนูแน่ ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ไม่เคยปฏิเสธเลยบ่เคยว่ามีบอบอไม่เคยมีค่ะ มีแต่อย่างนี้ค่ะ
เกษียณที่โรงเรียน อยู่บ้านก็ต้องเกษียณด้วยนะคะ เกษียณไว้สักครึ่งหนึ่งไม่ต้องทำเต็มร้อย ยางพันหนึ่งก็กรีดแค่ห้าร้อยนะคะ หาคนช่วยนะคะ คุณลุง รักษาสุขภาพนะคะ รักนะคะ
เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ อ่าอยากทำอะไรอยากให้แกช่วยอะไรตรงไหนนะครับ แกช่วยได้ทุกอย่างครับผม อ่าแล้วก็อยากฝากนะครับ เกษียณไปแล้วขอให้มีความสุขหลังเกษียณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้าธรรมนะคะที่ เป็นเสมือนกับฮีโร่ที่คอยปิดทองหลังพระ คอยทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วงนะคะ ต่อจากนี้นะคะก็อยากจะให้น้าธรรมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขกับการพักผ่อนกับที่บ้านนะคะ กับครอบครัว แล้วก็อย่าลืมพวกเราโรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วงด้วยนะคะ
แสดงความยินดีกับน้าธรรมนะครับที่นะครับเดินทางมาจนถึงเส้นชัยของการ เป็นข้าราชการนะชีวิตการทำงานของน้าธรรมก็รู้สึกว่าน้าธรรมช่วยทุกๆอย่าง support ทุกๆอย่าง support ครูทุกๆคน แล้วก็ดูแลเด็กเด็กทุกๆคนด้วย ก็ขออวยพรให้น้าธรรมนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะครับ ก็ ฝากความรักนะครับกับไปกับน้าธรรมด้วยนะครับ ก็รักและคิดถึงน้าธรรมเสมอครับผม
มอบสามคำให้กับน้าธรรมนะครับผมก็คือ ยิ่งใหญ่ใจถึงพึ่งได้ครับผม จูก้าฝากอะไรตาแบงค์ไหมลูก มีไหมคะอ่ะลองพูดสิ ไม่มีครับผม
รักตาแบงค์นะครับ
ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี